อ่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้มาเบิ่ง ไก่งวง นะครับ กินหญ้า ตอนเช้าๆนะครับ พฤติกรรมนะครับของไก่งวง ทั่วไปนะครับ ก็จะมัก กินหญ้านะครับ ไก่งวงสามารถหากินด้วยตนเองนะครับ ยามเช้าเราให้อาหารเสร็จปุ๊บ นะครับ แดดยังบ่แรงนะครับ ไก่พวกนี้ก็จะออกมาหากินหญ้านะครับ เพราะว่าในหญ้านะครับประกอบด้วยวิตามิน นะครับประกอบด้วยวิตามินเป็นหลัก แล้วไก่ก็มีความต้องการวิตามิน นะครับ หลังจากกินหญ้าเสร็จนะครับเขาก็จะไปชอบกิน ก้อนหินนะครับก้อนหิน ก้อนหินแดงนะครับก้อนหินก้อนน้อยๆนะครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่ง นะครับ กินเพื่ออิหยังนะครับ ในก้อนหินหนึ่งนะครับ หลักๆก็คือเขาจะ เอาไปซอยในการ ย่อยนะครับย่อยหญ้าที่เขากินเข้าไป นอกจากจะย่อยหญ้าแล้วเขาก็จะ ในหินนะครับก็จะมีพวก แร่ธาตุในหันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ไก่พวกนี้ก็จะชอบกินหินนะครับ ว่าแล้วผู้ใดจะเลี้ยงนะครับ ก็ต้องศึกษาพฤติกรรมเบื้องต้นนะครับแต่ว่านี่เขาบอกเป็นแนวทางนะครับ ชอบกินหินนะครับ ผู้ใดจะเลี้ยงเป็นฟาร์มเป็นหยังก็เอาหินมาเทไว้นะครับหรือบ้านผู้ใดมีหินอยู่แล้วก็ แห้งดีนะครับเทไว้นะครับแต่ก้อนเนี่ยหลายครับเขาก็จะมากินนะครับหลังจากที่กินหญ้าเสร็จ นะครับ มีหลากหลายสายพันธุ์ครับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็น แบล็กตุรกี นะครับบอบอนเลสสีแดงนะครับ ใจแอนสีขาวนะครับหรือว่าชื่อทางการเขา อ่า ชื่อว่า อ่า อย่างน้อ บลัด เบรสเซสไว้นะแต่จำบ่ผิดนะครับ แปลเป็นไทยก็คือไก่ที่มี หน้าอกกว้างนะครับ บ้านเฮาเลยมัก เอิ้นว่าใจแอนนะครับเหมือนกับตัวการ์ตูนนะได้โดเรมอนนะ ตัวอ้วนนะครับใจแอนหน้าอกกว้างๆนะครับ ก็เลยมาเป็นฉายาเพิ่นนะครับที่จริงแล้วนี่คือเป็นฉายา นะครับไก่พวกนี้มีความพิเศษอย่างไร น้ำหนักเยอะนะครับสีขาว ตัวแม่พันธุ์เนี่ยสามารถ หนักสุดถึง สิบแปดกิโลนะครับบวกลบ ตัวผู้นะครับ ถึงน้ำหนัก ยี่สิบสามกิโล นะครับบวกลบ นะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงแบบปล่อยนะครับธรรมชาติเหมือนที่ผมเลี้ยงนะครับเหมือนที่ฟาร์มเราเลี้ยง ก็จะอยู่ที่ประมาณ ตัวผู้นะครับ ไม่ถึงยี่สิบโลนะครับ สาเหตุที่เขาเลี้ยงได้น้ำหนักหลายกิโลเพราะว่าเขาเสริมนะครับ เสริมพวกหัวอาหาร ที่มีโปรตีนนะครับมากกว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เราเลี้ยงแบบ กึ่งธรรมชาตินะครับ ปล่อยธรรมชาติแล้วก็ให้ธรรมชาติเขา นะดูแลแทนนะครับเพื่อลดต้นทุน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไก่เฮานะครับ จะมีสุขภาพที่ แข็งแรง นะครับ แข็งแรงบ่ตายง่ายเหมือนกับเลี้ยงแบบยืนโล่งนะครับ แต่เฮาปล่อยนะครับ สุขภาพเขาจะดี ภูมิต้านทานโรคจะหลาย นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ลองไปปรับนะครับ ปรับใส่ นะครับลองไปปรับใส่ ตามความเหมาะสมตามความสะดวก นะครับของฟาร์ม นะครับ